You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming.
เอาละค่ะมาอยู่ด้วยกัน ในช่วงที่ 3นะคะในช่วงไร้สาระออ
ออฟซอดแน่
วันนี้พี่ซีจะสอนกี้ทำอะไรคะ
สอนกี้ทำภาพแรงเงา
แรงเงา
ใช่
เธอ ฉันจะตอบให้ลูกตาหลุด
ฉันไม่ใช่เหยื่อของเธอหรอก
อ๋อกล้าพูดอย่างนี้เหรอ
ลูกตาได้ตายไปแล้ว
รายการ ไม่ใช่แรงเงาสิ
โอ้ อะไร
เราจะมาทำภาพสามมิติกัน
นะเราทำภาพสามมิติกันเมื่อกี้เด็กๆอย่าเลียนแบบนะฮะมันไม่ดีนะครับผม
ใช่แล้วค่ะคนไม่ดีเขาก็ทำแต่อะไรแบบนี้แหละ
ใช่สิ
อย่าหยุดแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะ มาสอนนี่นะก็เป็นภาพสามมิติที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่เห็นไหมมันนูนออกมาไหมฮะเห็นไหม
จะเห็นรู้สึกว่าเหมือนแบบมือมันวางเอาไว้อะ
ใช่อันนี้เนี่ยสามารถทำส่งอาจารย์ได้เลยนะจ๊ะน้องๆจ๋าวิธีขั้นตอนเนี่ยง่ายๆเลยน้องกี้นะเราก็มีแค่กระดาษดินสอ
อ๋อ
แล้วก็สีเมจิก
อย่าเพิ่งแล้วสีเมจิแล้วก็มือค่ะ
แน่มือเท่านั้นที่ช่วยได้
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเอาเป็นส่วนอื่นก็ได้นะ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ จะเศร้าก็ใช้มือปาดน้ำตาจะหิวข้าวก็ใช้มือใช้ช้อนนะฮะรู้สึกว่าถ่ายก็ต้องใช้มือเหมือนกัน
ยังไงคะ
หรือว่าระบายความสุขก็ต้องใช้มือเหมือนกันทุกอย่างมือเป็นสิ่งช่วยเราได้เสมอ
อ่าฮะอย่างเวลาที่เราแบบว่าอยากจะมีความสุขเราก็ใช้มือของเราเนี่ยสร้างสรรค์จินตนาการด้วยการวาด่ภาพ
ใช เข้าใจชงนะเนี่ยเข้าใจตบชงได้ดีมากนะครับเป็นคนที่สร้างสรรค์มาก
มีความรู้ค่ะการศึกษาได้รับมาดี
นะมาเริ่มกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกนะครับแล้วก็อันนี้คือมือของพี่เองและใช้ดินสอเนี่ยวาดเป็นโครงแบบนี้นะครับผมเป็นมือของเรานะฮะหลังจากนั้นทำอย่างไร
มานะคะดูจากภาพนี้นะคะให้เราขีดเส้นตรงมาจนถึงปลายดินสอที่เราล่างรูปมือเอาไว้นะคะแล้วก็ขีดเส้นตรงอีกขีดไปเรื่อยๆพอถึงตรงเส้นมือก็ให้หยุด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 เอาไว้จนครบทั้งหมดทั้งมือนะคะพอมาถึงในส่วนของมือให้เราวาดโค้งขึ้นไปนิดนึงใช้สีเดียวกันนะคะวาดต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปมันจะทำให้ภาพเนี่ยมีมิติขึ้น
ใช่นะฮะถ้าเราวาดให้ดูเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ามันจะนานเกินไปเดี๋ยวจะวาด sample ให้ดูก่อนนะฮะ
หนึ่งเส้น แล้วก็ลากเป็นสีสีดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนสีบ่อย ใครที่รู้สึกว่าตาไม่ค่อยชัดขีดเส้นไม่ตรงนะเวลาอ่านหนังสือต้องแบบว่า ก็ตัดแว่นซะแล้วกี้ก็คิดว่ากี้ก็คงเป็นคนนั้นแหละ
พี่ว่าใช่นะพี่ว่าเส้นเริ่มไม่เท่ากันแล้วนะน้องกี้นะ
เฮ้ย มันเป็นศิลปะมันเป็นศิลปะ
เจมา นี่
นี่
โอ้พี่ว่าวิชาศิลปะต้องได้เกรดสี่แน่เลย
ได้เกรด2
เหรออุ้ยตายละ
ตอนม .5 ส่งงานไม่ครบ
ตายละ
เสียใจมากคือจริงๆอยากจะบอกว่าตอนม.2
เห็นไหมน้องๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
กี้ได้แบบว่าคะแนน 99 เต็ม100เลยนะศิลปะ
จริงอ่ะ
ได้แบบว่ารางวัลดีเด่น
อาจารย์เขาหน้ามืดหรือเปล่าว่าช่วงที่
ไม่คือกี้อะเก่งจริงอะไรจริงแต่ทีเนี้ยคือเหมือนกับว่าพอขึ้นม.5
จริงว่า
เนี่ยงานมันจะยากขึ้นเขาสั่งงานประมาณ20กว่าชิ้นให้วาดภาพแล้วต้องนำเสนอด้วยนะว่าเส้นนี้คือเส้นอะไรได้รับแรงบันดาลใจมายังไงแล้วให้คะแนนตัวเองนะคิดว่าจะให้เท่าไหร่ถ้าเกิดให้เยอะไปคิดว่าดีพอเหรอถ้าเกิดว่าให้น้อยไปแบบจริงๆผลงานเราดีนะควรจะได้สัก18แต่เราบอกเอา11ค่ะอาจารย์บอกว่านี่คิดได้แค่นี้เหรออาจารย์ก็จะด่าแล้วก็ให้กลับไปทำใหม่
ชอบวาดภาพสีอะไรมากที่สุด
ชอบวาดด้วยสีอ๋อใช้สีอะไรกี้ชอบใช้เป็น สีอะไรดีสีโปสเตอร์
โอ้พี่ชอบใช้สีชอล์ก
ทำไมอ่ะคิดว่ามัน
มันดี
มัน
เวลาระบายสีมันมากลื่นปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย
เอ๊ แล้วตอนพี่อุ้ย
เอ้ย นิ้วหายเลยเห็นไหม
นิ้วหายแล้วตอนที่พี่ซีเรียนศิลปะอาจารย์ชมว่าไงบ้างปะ
ชมว่าวาดภาพได้แย่มากนะฮะเขียนในหนังสือสมุดพกว่า
ว่า
น้องมีปัญหา
มีปัญหาด้านจินตนาการ
ไม่ บอกว่า คุณครูถามผู้ปกครองว่าคุณครูถามพ่อแม่พี่ว่า
อ่า
น้องเป็นเด็กมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ผู้ปกครองพี่บอกว่าไม่มีนะครูบอกว่าทำไมน้องชอบยกมือตลอดเวลา
ยังไงอ่ะ
เขามีปัญหาไงอยากถาม
อ่า อ๋อสงสัยสงสัย
ใช่สงสัยก็เลยอยากมีปัญหา นี่ว่าไป
อยากจะบอกว่าทำไปเริ่มลายตา
เริ่มลายตาแล้วฮะ จริงๆนะน้องกี้นะนี่เริ่มลายตาแล้ว
แล้วมันก็ไม่เอาเฮ้ยคนทำอยากจะบอกว่าโปรดิวเซอร์เราเก่งมาก
ใช่ โปรดิวเซอร์เราเนี่ยนะถึงขนาดวาดภาพนี้ตอนที่ทำงานเสร็จแล้วเราก็วาดภาพนี้เพื่อเอาโอต่อนะ
อ๋อ
เพื่อเอาโอต่อของพี่บอก
มีหน้าถึงได้ขยันเรื่องทำงานเดี๋ยวนะเรามาลองวาดข้างในบ้างดีกว่า
ใช่
ต้องโค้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 งนี่ใกล้เสร็จแล้วนะคะความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้ว เอาอุ้ยลากไปไหนเนี่ย
ลากผิดอะไรเห็นไหมแม่
นี่เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วสีมันไม่ดีเนี่ยสีมันอ่อนมันมองไม่เห็น ตายละ ก็สีเขียวสีเขียวสีเขียว
เฮ้ยพี่ว่ามันก็เริ่มออกมาเป็นนูนๆแล้วนะ
ใช่ไหมใช่ไหมโหมีฝีมือก็งี้
ใช่ โน
แทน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 
ทัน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 เอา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 
อันนี้คือกี้ทำแบบว่ารีบเล่นคือเวลาออกอากาศมีน้อย จริงๆกี้ก็วาดรูปสวยอะไรสวย
คุณผู้ชมเดี๋ยวใช้สายตาตัดสินเอาเองแล้วกันนะ เดี๋ยวส่ง SMS มาด่านะ
ไม่คือโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาวาดว่าเขาต้องการเอา OT แต่คือนี่กี้คือแบบวาดเพราะว่าเขาจ้างมาให้ทำงานกี้ก็ทำตามหน้าที่ของกี้
เออเลิศเลยเนี่ย เออ เนาะ
ใช่
ต่อไปนี้จะไม่มีเทพมาด่าเราแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเราจะอยู่แบบสามัญชน
เทพไปดีแล้วใช่ไหม
ใช่เราไม่นับถือศาสนา
เออ หวาย
<laughs> ไม่ก็คือเราไม่นับถือเทพแล้วไง
เออ
นี่
นี่เลยนะฮะออกมาเป็นแบบนี้
ถ้าแนนอันไหนสวยกว่ากันฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ถ้าคิดว่าฝั่งนี้จีสวยกว่ายกมือขึ้น ไม่ยกแต่กล้องยกสิคะ ทำไมตากล้องไม่ยกมือ นางมุตา
โอ๊ย อย่า อย่า อย่า
จำเอาไว้นะ ถ้าไม่คิดว่าตัวเองอะ
อย่า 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 พอเบรกเลยดีกว่าโอเคนะฮะเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างสวยงามใช่ไหมล่ะนะฮะศิลปะของเราเป็นศิลปะได้โอเคเยี่ยมเลยนะฮะครั้งหน้าเราจะเอาอะไรเด็ดๆมาให้ได้ดูกันอีกนั้นห้ามพลาดเด็ดขาด
ให้แล้วค่ะนะคะยังไงก็สามารถติดตามรายการของเราได้นะคะทุกวันจันทร์เลยทางช่อง Like TV นะคะ www.likeTV.co.th 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มทุกวันจันทร์ค่ะ
ครับผมแล้วก็รักลูก Family Channel ด้วยนะฮะเสาร์อาทิตย์ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับผมอาทิตย์หน้าเรามีอะไร
อาทิตย์หน้า <laughs> เราจะพาไปเข้าสู่วงการไฮโซ
จริงเหรอ
คนไฮโซก็ต้องมีอะไรแพงๆ
จริงเหรอ
ใช่สิ่งของที่คู่กับคนรวยเนี่ยนอกจากจะกระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิกาแบรนด์เนมบ้านหลังแพงๆแล้วต้องเป็นรถหรู
เราจะต้องขับเฟอร์รารี่
แต่ว่ารถ อ่ะใช่แต่ว่าเฟอร์รารี่เนี่ย20
อ๋อ
ล้าน30 ล้านคือมันก็หาซื้อได้ง่ายๆทั่วไป
เออใช่สู้แคปติว่าเข้าไม่ได้นะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ไหม
สู้แคปติว่า
เปลี่ยนเรื่องอ่ะเราก็จะพาไปดู
แล้ว คนขับเนี่ยต้องบอบออะไรบอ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 
อะไร
อะไรอย่าง
อ่ะได้ยังไงก็รอดูกันได้นะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์รถเก่านะคะ
เฮ้ยจริงมาก
ใช่แล้ว
พี่อยากดูพาพี่ไปดูด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะถ้าคนไหนอยากดูก็รอติดตามชมกันได้นะจ๊ะ
ใช่แล้วหรือว่าจะมาที่หน้าบริษัทเราก็ได้นะครับผมตอนที่น้อง bogie มาทำงานก็จะมีรถมาขับมาเย้
แม่มารับไง
อ๋อคาปิว่าใช่ไหม
ใช่แม่ขับแคปติว่า
แม่อะไรแม่ทุนหัวทุนหัว
แม่ดูหนู
โอเคลาไปก่อนดีกว่านะฮะครั้งหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
I get sick, yeah, I know that we can't do this no more.
ย
Yeah, but baby, there you go again.
You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough. We keep throwing things and slamming the doors. You and I get so damn dysfunctional. We start keeping score. You and I get sick. Yeah, I know that we can't do this no more. Yeah, but baby, there you go.